สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันนารวยของพวกเรานะครับ ซึ่งเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เป็นแอปที่พวกเราใช้จ่ายแล้วมีเงินกลับคืน สินค้าก็จะเป็นสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนสินค้าบริการแล้วก็สินค้าอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนอื่นทุกท่านไปโหลดในส่วนของแอปพลิเคชันนารวยเวอร์ชัน8นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน5 ถึงเวอร์ชัน8 ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โหลดเข้ามาในโทรศัพท์ของท่านก่อนเพื่อที่จะง่ายต่อการใช้งานนะครับ เมื่อทุกท่านโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันของเราได้เลยนะครับ เมื่อทุกท่านเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นในรูปแบบของหน้านะครับ เป็นหน้าที่พวกเราใช้งานได้ เรียกว่าง่ายมากๆนะครับ ก็จะมีทั้งแอป V8 ไมนะครับ แล้วก็มีเมนูต่างๆที่อยู่ในแถบด้านล่างนะครับ ท่านจะใช้คูปองอิเล็กทรอนิกส์เราก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับ หรือว่าจะใช้สวัสดิการของนารวยก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดพวกเราจะถอนเงิน ทุกท่านต้องไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ KYC ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่เรียกว่าต้องการที่จะถอนเงินก็สามารถเข้าสู่เมนูถอนนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกสบายง่ายมากๆ ก่อนอื่นเลย ถ้าเกิดทุกท่านยังไม่เคยเข้าระบบท่านต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าสู่เมนูถอนเงิน เมื่อทุกท่านกดลิงก์เข้ามาที่ เข้าสู่เมนู เข้าระบบท่านก็จะเห็นชื่อนะครับ ผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ จะมีอยู่ 2 ช่อง ท่านก็ต้องกรอกรหัสสมาชิกนะครับ หรือว่า ID ของสมาชิกของท่านที่ได้จากนารวย หรือว่าได้จากผู้แนะนำของท่านนะครับ มากรอกใส่ตรงนี้ แล้วก็รหัสผ่านของท่านนะครับ ที่จดจำอยู่ก็มากรอกใส่ช่องข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นตัวอย่างเลยเนาะถ้าเกิดเราเคยกรอกอยู่แล้วนะครับ โทรศัพท์ของเราก็จะจดจำไว้ให้นะครับ ผมก็จะเข้าสู่ dealer หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนรหัสผ่านต่างๆ ก็ทางโทรศัพท์ก็จะจดจำไว้ให้ เมื่อพวกเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คข้อมูลต่างๆ หรือว่ายอดเงินต่างๆ ในระบบหรือว่า นะครับในโทรศัพท์ของเราได้เลย ตัวแดงๆนี้นะครับคือจะเป็น ยอดเงินหรือว่ากระเป๋าเงินของเราที่สามารถถอนได้นะครับจำนวนเงินก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนยอดนี้นะครับจะเป็นยอดที่พวกเราเนี่ยถอนไปแล้วนะครับ หรือว่ารับรายได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่เราถอนออกมันก็จะมารวมกันในช่องนี้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลนะครับที่เรียกว่ากำลังรอถอนรออะไรต่างๆ ก็จะเป็นข้อมูลในเมนูการถอนเงินของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านจะถอนยอดเงินนี้นะครับ อย่างอื่นเลยก็ง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดพวกเราเคยเข้าระบบแล้ว ก็เข้ากลับไปสู่เมนูถอนเงินนะครับจำได้ไหมครับว่าเรามีในส่วนของหน้าแรกอยู่ตรงนี้นะเราต้อง KYC ก่อน แล้วก็เพิ่มข้อมูลส่วนตัวให้ครบก่อนนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านเคยถอนอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไป KYC รอบ 2 หรือว่าเพิ่มข้อมูลรอบ2นะครับ เราก็ใช้ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ของเราที่พวกเราเพิ่มข้อมูลส่วนตัวนี่แหละ มาเป็นรหัสถอนเงินได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะไปถอนเงินกันกดได้เลย เมื่อพวกเราเข้าสู่เมนูถอนเงินนะครับ ระบบจะพาทุกท่านเข้าสู่เมนูถอนเงินเลย ทุกท่านก็จะเห็นคำว่าถอนเงินตรงนี้เนาะแล้วรออนุมัติหรือว่าจ่ายหรือเปล่า ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมด มีการปฏิเสธไหม แล้วรายละเอียดต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะมาเช็คได้ว่า เราเคยถอนไปแล้วเท่าไรรายได้เข้ามาเท่าไรอะไรต่างๆ ก็จะมีธุรกรรมต่างๆ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เวลาที่พวกเราอยากจะถอนเงินต้องทำยังไงนะเราก็มากดที่คำขอถอนเงินตรงสีม่วงๆนะครับ ด้านบนตรงนี้ ถ้าเกิดทุกท่านนะครับไม่เห็นให้ตะแคงโทรศัพท์ หรือว่าเข้าไปถอนที่ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าในแท็บเล็ตก็ได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปถอนนะทุกคนก็ต้องเข้าเมนูนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เวลาที่พวกเรากดจิ้มเข้าไปหนึ่งที เราจะเห็นข้อมูลต่างๆ เด้งขึ้นมาให้เลยนะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็จะขึ้นในระบบของเรานะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่านะครับระบบของเราเนี่ยจะมีการแปลงเป็น e-PIN 10% แล้วก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมนะหรือว่าค่านะธรรมเนียมต่างๆ ที่พวกเราเนี่ยใช้ในระบบค่าระบบค่าภาษีค่าอะไรต่างๆนะครับ ระบบก็จะหักเป็นค่าธรรมเนียมไว้ทั้งหมด รายละเอียดก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถถอนออกได้เท่าไหร่ชำระเงินแล้วเท่าไหร่ ให้ทุกท่านอ่านรายละเอียดข้างล่างได้เลย ถ้าเกิดเราเปิดในคอมพิวเตอร์ รายละเอียดต่างๆ นี้มันจะใหญ่แล้วก็ชัดเจน อันนี้คือโทรศัพท์หน้าจออาจจะเล็กหน่อยนะครับ ส่วน รหัสผ่านธุรกรรมตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่ารหัสถอนเงิน ถ้าเกิดท่าน KYC เสร็จแล้วท่านต้องนะครับเอาข้อมูลที่ KYC หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนั่นแหละนะครับมาใส่สมมุติว่าผมจะถอนเงินในวันนี้มันมียอดอยู่ 6033.13 นะครับข้อควรระวังเลยก็คือทุกท่านห้ามกดนะมีเศษสตางค์เป็นเด็ดขาดต้องใส่จำนวนเต็มนะครับใส่จำนวนเต็มแบบไหนอาจจะกดนะครับกดถอน100อย่างเงี้ย นะ100 200 300 หรือว่า 6,000 หรือว่า 5,000 อย่างเงี้ยใส่จำนวนเต็ม ใส่จำนวนเต็มลงไปเอาสมมติว่าผมจะถอนสัก 600 นะครับเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูเนาะอันนี้คือจำนวนเต็มแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับซึ่งเป็นรหัสนะเบอร์โทรศัพท์นะหรือว่ารหัสที่ทุกท่านนะกรอกลงไปในข้อมูลส่วนตัวของท่านนั่นเองนะครับผมก็จะลองใส่ไปเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้เราต้องเปลี่ยนรหัสหรือว่าทำธุรกรรมของตัวเองนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่จำไม่ได้ต้องไปให้ทางแอดมินรีเซ็ตรหัสให้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายในครั้งแต่ละครั้งเนี่ย20 บาทในการรีเซ็ตรหัสผ่านนะเข้าระบบแล้วก็รหัสถอนเงินนะครับสมมติว่านะครับผมกรอกข้อมูลทั้งหมดครบถ้วนแล้วผมก็จะกดลองถอนดูนะครับอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะมีการส่งคำขอจ่ายเงินแล้วนะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เห็นไหมครับคำขอจ่ายเงินได้ถูกอนุมัติแล้วแต่ถ้าเกิดมันเป็นสีแดงแสดงว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับท่านก็สามารถกลับไปหารหัสผ่านมากรอกตรงนี้ได้เลยนะแล้วเวลาที่พวกเราทำธุรกรรมเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นตัวนี้ให้เราเห็นไหมครับ รอดำเนินการอนุมัติแล้ว หรือว่าจ่ายเงินแล้วอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เราทั้งหมดถ้าเกิดทุกท่านทำแบบนี้แล้วก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรออนุมัติจากทางบริษัทนารวยของเราเงินก็จะเข้าสู่บัญชีที่ท่าน KYC ไว้นะครับ อันนี้คือระบบการถอนเงินของนารวยของท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยไปกับนารวยของเรานะครับ ขอแค่เพียงทุกท่านนะครับ มุ่งมั่นแล้วก็ทำแล้วก็มีวินัยตั้งเป้าหมายยังไงยังไง จะมียอดถอนเงินแบบนี้นะครับเป็นหลักแสนหลักล้านได้อย่างแน่นอน ขอท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ